โลกนี้จำเป็นต้องมีเกย์หรือกลุ่มหลากหลายทางเพศอย่างแน่นอน ถึงจะยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ตาม แต่ตามทฤษฎีวิวัฒนาการตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้มีอยู่ว่า ธรรมชาติจะคัดสรรสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เหมาะสมให้ดำรงอยู่บนโลก ส่วนสิ่งมีชีวิตใดที่ไม่เหมาะสมก็จะถูกคัดออกด้วยการทำให้สูญพันธุ์ไปในที่สุด การรักในเพศเดียวกันหรือพฤติกรรมเกย์เป็นสิ่งที่มีอยู่มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เป็นเวลาหลายล้านปีมาแล้ว และยังสามารถคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันได้ ทั้งๆที่ความเป็นเกย์ไม่สามารถสืบทอดส่งต่อให้กันได้ แต่กลับไม่มีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซะด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอกครับ แค่เปิดเผยตัวตนกันมากขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นลุงถึงบอกว่าการเป็นเกย์ไม่ใช่สิ่งผิดธรรมชาติ แต่มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติคัดสรรมาแล้วว่าคุณต้องเป็นเกย์ คุณถูกกำหนดให้เป็นเกย์ มันคือบทบาทและหน้าที่ของคุณ เพื่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตามหัวใจของทฤษฎีวิวัฒนาการที่ธรรมชาติเขาได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ว่าแต่แล้วธรรมชาติเขาใช้เทคนิคหรือวิธีอะไรมากำหนดว่าคนโน้นต้องเป็นเกย์ คนนี้ไม่ใช่เกย์ หรือคนเนี้ยสามารถชอบได้ทั้งสองเพศ ทั้งชายและหญิง คำตอบก็คือ ณ ปัจจุบันเรายังไม่รู้ครับ ยังไม่สามารถฟันธงสาเหตุที่แท้จริงได้แบบ 100%ว่าทำไมเราถึงเกิดมาเป็นเกย์ ลงไปเจอคลิปชื่อวิทยาศาสตร์เกย์จากช่องคนช่างสงสัย เขาสรุปข้อมูลมาได้อย่างน่าสนใจมากๆแต่อยากเอามาเล่าให้พวกเราฟังสั้นๆ ในทางวิทยาศาสตร์แล้วสาเหตุที่คนเกิดเป็นเกย์เนี่ยเกิดจาก 2 สาเหตุหลักๆ ต้องวงเล็บว่าเท่าที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันสามารถวิจัยและค้นคว้าได้นะครับ ในอนาคตอาจจะมีข้อมูลที่มากขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าสาเหตุแรกเกิดจากการทำงานของสมองในส่วนที่เขาเรียกว่า limbic system มันก็จะประกอบไปด้วยฮิปโปแคมปัส อะมิกดาลา และไฮโปทาลามัส ซึ่งการทำงานร่วมกันของสมองส่วนนี้ช่วยในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ชอบอะไรไม่ชอบอะไร และรวมถึงการที่คนคนหนึ่งจะชอบเพศไหนด้วยเช่นกัน ซึ่งสมองของชายหญิงปกติเนี่ยจะมีสมองส่วนนี้แตกต่างกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว limbic system ในผู้ชายจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกให้ชอบเพศหญิง limbic system ในเพศหญิงก็จะควบคุมความรู้สึกให้ชอบผู้ชาย แต่สำหรับคนที่เกิดมาแล้วเป็นเกย์ ถึงแม้ว่าเขาจะเกิดเป็นผู้ชายก็จริง แต่ระบบของสมองส่วนนี้กลับมีการทำงานที่แตกต่างออกไป แทนที่จะชอบเพศตรงข้าม กลับหันมาชอบเพศเดียวกันแทน ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตั้งแต่ตอนที่เด็กคนนั้นอยู่ในท้องของมารดาแล้วคำถามก็คือ แล้วมันมีปัจจัยอะไรล่ะ ที่ทำให้สมองส่วนนี้ของเด็กคนนั้นมีการทำงานที่แตกต่างออกไป เท่าที่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จะสามารถค้นพบได้ณขณะนี้ สาเหตุหลักจริงๆก็คือน้ำคร่ำของคุณแม่ครับ ซึ่งในน้ำคร่ำของคุณแม่เนี่ยมันจะมีทั้งสารอาหารต่างๆ ฮอร์โมนต่างๆ เยอะแยะมากมายที่สำคัญต่อพัฒนาการของเด็กในท้อง หนึ่งในนั้นที่สำคัญจริงๆ และมีผลกระทบต่อพัฒนาการสมองส่วนนี้ก็คือฮอร์โมนเพศ ทั้งฮอร์โมนเพศชายและก็ฮอร์โมนเพศหญิง ทารกเพศชายที่อยู่ในครรภ์ของมารดาจะมีความต้องการฮอร์โมนเพศชายมากกว่าทารกเพศหญิง ดังนั้นในการตั้งครรภ์ของคุณแม่ที่มีทารกเพศชาย ร่างกายของคุณแม่จำเป็นต้องสร้างฮอร์โมนเพศชายในน้ำคร่ำให้มากขึ้น เพื่อรองรับพัฒนาการการเติบโตของทารกชายที่อยู่ในครรภ์ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ 1. ถ้าปริมาณฮอร์โมนเพศชายที่อยู่ในน้ำคร่ำของคุณแม่มีจำนวนมากพอและมีความเข้มข้นมากพอ เด็กคนนั้นก็จะมีการพัฒนาการสมองส่วนนี้เป็นเด็กผู้ชายปกติธรรมดาทั่วไป 2. แต่ถ้าเกิดเหตุที่ระดับฮอร์โมนเพศชายในน้ำคร่ำของคุณแม่ไม่มากพอหรือไม่เข้มข้นเพียงพอ ตรงนี้แหละครับที่มันจะไปมีผลต่อพัฒนาการของสมองในส่วนที่เรียกว่า limbic system ของทารกในครรภ์และทำให้เกิดความแตกต่างขึ้น 2.1 กรณีที่ขาดนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ หลังจากที่เด็กคลอดออกมาแล้ว เขาก็จะเป็นเด็กผู้ชายปกติครับ โตขึ้นมาเขาก็จะรักและก็ชอบในเพศตรงข้ามเพียงแต่อุปนิสัยพื้นฐานอาจจะเป็นเด็กที่มีลักษณะเรียบร้อยมาก เจ้าสำอาง รักสวยรักงาม บางคนอาจจะดูอ่อนแอนเหมือนผู้หญิง อุปนิสัยบางอย่างคล้ายๆผู้หญิง แต่จิตใจเขารสนิยมเขาเป็นผู้ชายเต็มตัวครับ เราเห็นกันบ่อยๆ ก็ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายที่เขามีอุปนิสัยที่เรียกว่า metrosexual เนียบมาก เจ้าสำอางมากๆ ทุกอย่างต้องเป๊ะไปหมด จนหลายคนเนี่ยคิดว่าเขาเป็นเกย์แต่ความจริงๆไม่ใช่นะครับ เขาเป็นผู้ชาย 100% 2.2 แต่ถ้าขาดมากไปกว่านั้นอีก ก็อาจจะมีผลทำให้สมองส่วนนี้พัฒนาการไปมีแนวโน้มคล้ายกับสมองของผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรสนิยมทางเพศที่ชอบผู้ชายไปเลย แต่ก็ยังคงความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพศชายอยู่ ไม่ได้มีปัญหากับเพศกำเนิดหรือว่าสรีระของตัวเอง มีเพียงแค่รสนิยมที่ชอบเพศเดียวกันเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือเกย์อย่างพวกเรานั่นเอง 2.3 ถ้าขาดฮอร์โมนเพศชายหรือความเข้มข้นของฮอร์โมนเพศชายไม่เพียงพอในระดับกลางๆระหว่าง 2.1 กับ 2.2 ก็อาจจะทำให้ทารกเพศชายคนนี้เมื่อโตขึ้นมาจะสามารถชอบได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ชอบได้ทั้งผู้หญิง กลุ่มนี้ก็คือไบเซ็กชวล 2.4 แต่ถ้าขาดมากจนถึงระดับหนึ่ง สมองส่วนนี้จะถูกพัฒนาการออกมาใกล้เคียงหรือแทบจะเหมือนสมองของเพศหญิงเลยทีเดียว เด็กที่เกิดมาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นผู้หญิงที่ถูกกักขังอยู่ในร่างของผู้ชาย รู้สึกไม่โอเคกับเพศกำเนิด และก็สรีระของร่างกายของเขา เมื่อเขาโตขึ้นมาและมีความพร้อมทางด้านการเงิน ก็อาจจะไปผ่าตัดเปลี่ยนแปลงสรีระร่างกายให้เหมือนกับเพศที่เขาต้องการจะเป็น ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม Born to be ที่ลุงจะเล่าในคลิปถัดไปโดยสรุปก็คือความเป็นเกย์ถูกกำหนดขึ้นมาโดยธรรมชาติตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในท้องแม่แล้ว พอเราคลอดออกมาบางคนก็รู้ตัวเลย แต่บางคนแค่ยังไม่รู้ตัวเท่านั้นแหละ ต้องมาถูกกระตุ้นจากปัจจัยภายหลัง จึงจะตื่นรู้ความเป็นเกย์ของตัวเองได้ นั่นก็คือสาเหตุที่หนึ่งก็คือสมองส่วน limbic system ขาดฮอร์โมนเพศชายขณะอยู่ในท้องแม่ อีกสาเหตุที่น่าสนใจและกำลังมีการศึกษากันแบบจริงจังก็คือเรื่องของยีนเกย์พวกเราเคยได้ยินคำนี้กันไหมครับ คือประมาณว่าความเป็นเกย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบพันธุกรรมที่แฝงอยู่ในยีนของแต่ละคน การทำศึกษาและวิจัยค้นพบว่าคนที่มีพฤติกรรมเกย์บางคน จะมียีนหรือโครโมโซมบางคู่ที่ทำงานแตกต่างจากผู้ชายปกติทั่วไปยีนในโครโมโซมที่ 8 โครโมโซมที่ 13 แล้วก็ 14 ซึ่งเขาทำงานเรื่องของรสนิยมทางเพศระบบต่อมไทรอยด์ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าการเป็นเกย์อาจจะมีส่วนมาจากเรื่องของยีนหรือว่าระบบกรรมพันธุ์ แต่ปัญหาก็คือรูปแบบของความแม่นยำจากสถิติที่เก็บได้ มันยังน้อยเกินไป คือแค่ประมาณ 25% เท่านั้นเองทำให้ยังไม่สามารถฟันธงได้แบบ 100% จริงๆ ซึ่งก็คงต้องศึกษาเพิ่มเติมเชิงลึกต่อไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งมันมีการใช้คำว่ายีนเกย์ออกมาทางสื่อที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะพิสูจน์แล้วว่ายีนเกย์เนี่ยไม่ได้มีอยู่จริง คือมันไม่มียีนตัวไหนที่ถูกระบุว่ายีนเกย์หรือว่าใครมียีนตัวเนี้ยแล้วจะต้องเป็นเกย์มันไม่ได้มีแบบนั้นครับ แล้วมันก็ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นด้วย แต่ที่เขาศึกษาและค้นพบมันเป็นรูปแบบของกลุ่มยีนที่มีการทำงานร่วมกันหลายตัว เกิดขึ้นในรูปแบบที่ไปส่งเสริมที่ทำให้คนมีแนวโน้มที่จะชอบเพศเดียวกันได้ ดังนั้นในคลิปของลุงจะไม่พูดถึงเรื่องยีนเกย์ก็แล้วกัน เพราะมันไม่ได้มีอยู่จริง ส่วนเรื่องของกลุ่มยีนที่มีอยู่ในระบบพันธุกรรม ต้องรองานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มีความแม่นยำมากกว่านี้ต่อไป ใครที่อยากรู้รายละเอียดเชิงลึกมากกว่านี้ก็พิมพ์ค้นหาคำว่าวิทยาศาสตร์เกย์ช่องคนช่างสงสัยเพื่อไปดูเพิ่มเติมเอาเองได้นะครับ ส่วนในช่องของลุงที่เอามาเล่าให้ฟังเบื้องต้นเนี่ยเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าการเป็นเกย์เป็นเรื่องที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เราไม่ได้เลือกเองที่จะเป็น และเราไม่ใช่สิ่งที่ผิดธรรมชาติแต่อย่างใด รู้แค่นั้นก็พอเนาะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าถึงแม้ว่าธรรมชาติจะสร้างให้เราเป็นเกย์ตั้งแต่เกิด บางคนตั้งแต่จำความได้ก็รู้ตัวเลย แต่บางคนค่อยมารู้ตัวตอนโต บางคนมีลูกมีเมียแล้ว มีครอบครัวแล้วเพิ่งมารู้ตัวภายหลังว่าตัวเองมีรสนิยมชอบเพศเดียวกันแบบนี้ก็มีแต่ว่าความเป็นเกย์อยู่ในตัวเรา เพียงแต่เรายังไม่รู้ตัว มันจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่มากระตุ้นให้เราตื่นรู้ความเป็นเกย์ในตัวเอง ประเด็นนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกที EP หน้าครับ